ถ้าเพื่อนๆคือคนหนึ่งที่เปิดมาเจอคลิปวิดีโอนี้ พร้อมกับกำลังรู้สึกว่าตัวเองจิตตก รู้สึกกำลังดาว รู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกเบื่อเซ็ง ท้อแท้ สิ้นหวัง อยากแต่จะนอน ไม่อยากทำอะไรแล้ว เพราะว่าอะไร เรียนมาก็เยอะ ศึกษามาก็เยอะ ลงมือทำมาก็เยอะ มันไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นเลย ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยรู้สึกแบบนั้นครับ และผมก็ลุกขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาอยู่ในสภาวะที่ตัวเองกลับมาเป็นคนคนหนึ่งที่มีศักยภาพ แล้วก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในทุกๆวันได้เนี่ย เพราะ ห้า คำถามสำคัญของชีวิต เป็นชุดคำถาม ห้า คำถามที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบทันตาเลย ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับหลายๆคนที่กำลังรู้สึกคล้ายๆกับที่ผมเคยรู้สึก ว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีแก้ครับ ลองไปทำความเข้าใจ ห้า คำถามนี้ให้ละเอียดดูนะครับ คำถามที่หนึ่งก็คือ จริงๆแล้วเป้าหมายชีวิตเราคืออะไร เราเคยเขียนออกมาไหมครับ เราเคยเขียนเคยลิสต์ออกมาให้เป็นข้อๆข้อๆข้อๆไหมเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตเราอาจจะมีเป้าหมายหลายอย่าง อาจจะมีความต้องการที่หลากหลายถูกไหมหลายคนเนี่ยไม่เคยเขียนเลย อยู่แต่ในหัว อยู่แต่ในสมองตลอด อยู่ในแต่ความทรงจำแล้วมันก็ตีกันเนี่ย เพราะว่ามันเป้าหมายมันหลายเรื่องใช่ไหมการงานการเงินความรักครอบครัวความสัมพันธ์ ความสุขต่างๆ แต่ละช่วงเวลาของเรามักจะมีเป้าหมายที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่เราไม่เคยเขียน แล้วพอถึงเวลาปุ๊บ ไอ้นี่ก็อยากได้ ไอ้นนก็อยากทำ ไอ้นี่ก็ต้องทำอะไรเงี้ย คืออยากได้ อยากเป็น อยากทำ แล้วก็ต้องทำ มันผสมผสานมั่วไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรก่อนหลังดีอย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อแรกให้เขียนให้ออกมาก่อน ลิสต์ออกมาให้ชัดเจนก่อนว่าชีวิตเรามีเป้าหมายเพื่ออะไร เป้าหมายชีวิตเรามีอะไรบ้าง อันนี้เขียนมาก่อนนะครับ ข้อที่สองครับ ไอ้เป้าหมายที่เราว่าเนี่ย ที่เราเขียนไว้เนี่ย เราเคยมาประเมินไหม ว่าจริงๆแล้วตอนนี้จุดที่เรายืนอยู่เนี่ย มันเข้าไปใกล้หรือมันไกล หรือมันอยู่ในจุดที่เป็นเป้าหมายของเราแล้วหรือยัง ส่วนใหญ่แล้วเราไม่เคยมาประเมินเลยว่า เอ้ย ตอนนี้จุดที่เรายืนเนี่ย มันอยู่ใกล้หรือไกล หรืออยู่พอดีแล้วกับเป้าหมายที่เราอยากได้ เราเคยทำเรื่องนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำซะนะ เรามาทำกัน คำถามที่สามคือ ถ้าหลายๆเป้าหมายที่เราตั้งไว้เรายังไปไม่ถึงเนี่ย เราต้องมาตอบคำถามให้ได้ว่า เพราะอะไรทำไมถึงยังไปไม่ถึง เราลองประเมินเราลองสำรวจดูนะครับว่า เอ๊ะทำไมเป้าหมายเนี้ย เช่น เฮ้ย ปีที่แล้วเนี่ย ผมตั้งใจไว้เลยว่า ผมจะหาเงินให้ได้อย่างน้อย ห้าแสน บาทตลอดทั้งปีนะ แต่พอถึงเวลาผ่านหนึ่งปีมาแล้ว มัน มันทำไม่ได้อะ มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ แล้วเราก็ปล่อยมันทิ้งไป แต่เราไม่เคยมาสำรวจ ไม่เคยมาตรวจสอบอยู่เลยว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วมัน มันไม่ถึงเพราะอะไรอะ เป้าหมายมันไม่สำเร็จมันเพราะอะไร มันติดขัดเรื่องอะไร เราลองมาลิสต์แล้วก็เขียนดูครับว่า ไอ้ที่เนี้ยมันไม่ถึงเพราะอะไร มันมีสาเหตุมาจากอะไร ทำไมถึงทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายสักที ถ้าเราได้มีการสำรวจตรวจสอบแบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นภาพเลยว่าอ๋อสาเหตุมันเพราะไอ้นี่นี่นี่เพราะไอ้นี่นี่เอาเรื่องนี้เพราะไอ้นี่นี่ปุ๊บเมื่อเรารู้สาเหตุเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเห็นแนวทางแล้วว่ามันทำให้เราไม่ถึงใช่ไหมไอ้เรื่องนี้เราก็จะได้กระโดดเข้าไปแก้เรื่องนี้ไงครับแก้ไอ้จุดที่มันเป็นสาเหตุเนี่ยที่มันทำให้เราไปไม่ถึง เรามาหาวิธีแก้กันถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือแนวทางสำคัญแนวทางหนึ่งที่ทำให้เราเห็นถึงทิศทางเห็นถึงปัญหาเห็นถึงโอกาสเห็นถึงวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาให้เราไปถึงเป้าหมายของเราได้คำถามที่สี่ก็คือ ถ้าเรารู้แล้วว่ามันไม่สำเร็จเพราะเหตุผลนู่นนี่นั่นสาเหตุแบบนั้นแบบนี้ เราลองมาดูสิครับว่าตอนนี้ มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้เลยลงมือแก้ไขปัญหาได้เลยแก้ไปที่สาเหตุเหล่านั้นได้เลยสำรวจที่ตัวเองมามองที่ตัวเองอย่าเพิ่งวิ่งไปหาสิ่งที่เรายังไม่มีนะอันนี้เป็นกระบวนการสำคัญมากเราจะไม่วิ่งไปหาซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้สำเร็จแบบนั้นแบบนี้เราจะไม่วิ่งไปเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เรายังไม่มีอ่ะเพื่อมาทดแทนหรืออย่าไปวิ่งเพื่อหามันให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยมาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะมาสำรวจเราจะมาดูที่ตัวเราว่าเฮ้ยตอนนี้ เรามีอะไรที่เป็นต้นทุนของเราอยู่แล้วและเราเอามาพัฒนาเอามาลงมือทำทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มันได้ทำให้มันมากที่สุดทำเท่าที่มันจะทำได้เป็นการใช้ต้นทุนที่เรามีอยู่ลงมือทำจากสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละครับก่อนและจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถลงมือทำได้เลยบางคนบอกว่าโอ้ยยังถ่ายทำไม่ได้อาจารย์หนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมไม่สามารถทำพูดหน้ากล้องเหมือนอาจารย์หนึ่งได้เพราะว่าผมไม่มีโทรศัพท์แบบแพงๆผมไม่มีกล้องดีๆผมไม่มีไมค์แบบเสียงใสๆผมไม่มีไฟผมไม่มีห้องผมไม่มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายลูกศิษย์ผมก็หลายคนที่แบบเฮ้ย มันมันเหมือนเป็นข้ออ้างมันเหมือนเป็นเหตุผลเต็มไปหมดถ้าเรายังมองหาแต่สิ่งที่เรายังไม่มีก่อนแล้วเราค่อยลงมือทำอย่างเงี้ยมันจะยากมากเพราะว่าเราต้องไปวิ่งหาให้มันมีก่อนถูกไหมเราไม่ทำในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยค่อยๆทำค่อยๆพัฒนาไปเมื่อเราเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วเราขยับขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวอีกหน่อยมันดีขึ้นเราก็สามารถมีอุปกรณ์มีเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกได้เพราะฉะนั้นให้เรามาสำรวจตรวจสอบดูตัวเองว่าอะไรบ้างที่เราสามารถหยิบจับหรือลงมือทำได้เลยต่อไปเป็นคำถามที่ห้านะครับคำถามสุดท้ายแล้วนะครับก็คือให้เรานำคำตอบข้อที่สี่ที่เราตอบไปแล้ว list ไว้เนี่ยนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราทำได้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมาย่อยมาแตกแขนงออกให้เล็กที่สุดย่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเห็นภาพว่าอ๋อสิ่งนี้เราสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยอ๋อสิ่งนี้เราสามารถทำได้วันนี้เลยสิ่งนี้ทำได้วันนี้คือทำยังไงก็ได้ให้สามารถลงมือทำได้ในทุกๆวันการที่เราจะได้เงิน หนึ่งแสน บาทภายในหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะต้องทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และไอ้สี่ ห้าข้อเนี่ยมันสามารถทำได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งทำอะไรวันที่สองทำอะไรวันที่สามทำอะไร เราสามารถนำมาแยกย่อยแบบนี้ได้เลยมันเป็นการกำหนดดีเทลของการทำงานและเราจะเห็นเลยว่าเอ้ยวันนี้เราต้องทำอะไรวันพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรวันมะรืนเราต้องทำอะไรทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้เมื่อกระบวนการทั้งห้าคำถามเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับ มันจะนำไปสู่การทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้สำเร็จในทุกๆวัน และเมื่อเราทำสิ่งเล็กๆเนี่ยสำเร็จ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 ปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราทำอะไรสำเร็จเต็มไปหมดเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่เรารู้สึกว่าทำอะไรมันก็ไม่มีผลลัพธ์ทำอะไรมันก็ไม่มีความสุขทำอะไรมันก็ไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้เรียนมาก็เยอะทำนู่นทำนี่มาก็เยอะลงมือทำมาก็มากแล้วไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปเพราะอะไรเพราะผลลัพธ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับมันเป็นผลสำเร็จได้เหมือนกันแล้วก็สำเร็จเต็มไปหมดเลยมองไปทางนี้เอ้ยเรื่องนี้ก็สำเร็จมองไปทางนี้เรื่องนี้ก็สำเร็จมองไปทางเรื่องนี้เอ้ยเรื่องนี้ก็สำเร็จอีกและไอ้ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับมันจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วทำให้ความสำเร็จนั้นใหญ่ขึ้นเป็นความสำเร็จที่เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นและที่สำคัญเลยคือมันดีต่อใจเรามากๆมันจะกลายเป็นความสุขความอิ่มเอมใจเป็นความรู้สึกดีกับตัวเองมากเราจะค้นพบว่าไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายไหนก็ตามที่เราคิดที่เราอยากได้ถ้าเราทำห้าคำถามนี้ให้เคลียร์นะมันไม่ยากเลยมันไม่ยากเกินไปสำหรับชีวิตมนุษย์อย่างพวกเราเลยครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนได้นำห้าคำถามชุดคำถามสำคัญแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบเห็นผลทันตานี้ไปทดลองไปทำดูถ้าได้ผลลัพธ์อย่างไรมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบไหนยังไงบ้างมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับผมมั่นใจว่าจะต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอนผมรอฟังนะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับหรือถ้าใครมีประเด็นอะไรที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนมาเล่าสู่กันฟังหรืออยากจะให้ผมหยิบเอามาพูดคุยมานั่งแลกเปลี่ยนกันแบบนี้แหละเล่าสู่กันฟังแบบนี้แหละก็เขียนคอมเมนต์ได้เลยนะฮะบอกกันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันที่นี่ที่เดิมกับผมหนึ่ง Ariyapat ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ